มื้อนี้เดินทางกลับบ้านนะครับ เดินทางกลับบ้านจะไปรับอันคุณพ่อหรือคุณปู่พ่อของผมเองนะครับ แต่ก่อนอ่าก็เอาเพิ่นมาอยู่น้ำนี่แหละครับเอาเพิ่นมาอยู่น้ำพอดีเพิ่นคิดฮอดบ้านก็เลยเพิ่นไปอยู่กับเอื้อยอยู่บ้านทรงเล้งนะครับ ผม วันนี้ก็สิไปหาเพิ่นเพิ่นอยากมาอยู่ศรีสะเกษแล้วว่าหันเพิ่นคิดฮอดบ้านแห้งนะครับมื้อนี้ก็สิไปหาเพิ่นนะครับ แล้วก็ สิไปเมืองอ่าแวแวปั๊มปตทเปิดใหม่ของโพธิ์ศรีสุวรรณนำว่ารีวิวว่าเป็นยังไงสิสิไปเมืองนะครับก็เอา ถือว่าเป็นแหกแหกมานะครับ ผมเดี๋ยวกำลังเดินทางอยู่ครับผม สี่แยกส้มปล่อย ตรงไปเส้นไปรัตนบุรี ถึงอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณอีกประมาณสิบกว่ากิโล ถึงบ้านหนองม้า อ่าถึงสี่แยกอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณแล้วครับนี่นะครับถ้าไปนี่ ทางซ้ายนี่ครับทางซ้ายทางมาจากศรีสะเกษก็คือจะไปวัด ไตรสามัคคีนะครับไตรสามัคคีนะครับตัวนี้ เดี๋ยว ตรงไปนี่เดี๋ยวจะไปอ่าเซเว่นโพสีก่อนนะ เซเว่นโพสีเปิดไม่ไปหารีวิวกันว่าเป็นยังไงนะครับ ผมไปครับยาวครับครับยาวไป นะครับ ผมนี่ฮอดแล้ว ก็คือมันเป็นถ้าเป็นฟังตรงขามก็คือไปนั่นฟังตรงขามนี่ตัวนี้ตัวนี้เลี้ยวนี่ เลี้ยวซ้ายนี่ก็คือจะเข้าปตทนะครับ เข้าปตทนะครับ เข้าปตท เข้าปตท อ่ะไม่ใช่เมซอนปิดแล้วบ่ เข้าปตทนะครับตัวนี้ โอ้ปตทเปิดใหม่ ไหน จอดรถก่อน บรรยากาศปตทเปิดใหม่ ฟังคุณบ้านผมฟังไปบ้านผม โอ้มีฮอตไฟสตาร์ไอ เค เอฟ ซี ห้องน้ำอเมซอน แก้วที่สองลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไป กระปูปั่น บาทยี่ห้า
เจ็ดสิบบาท ลูกค้ามีโปรพัทไหมคะ กดได้เลย
ครับผมหลังจากสั่งกาแฟแล้วก็ไปพอดีว่าสิย่างนั่งไปถ่ากาแฟนะ ก็ได้ไปพ้อน้องนะ น้องบุษบงวงคำจันทร์นะที่เคยเรียนมมลนำกัน หรือมหาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัยนะครับ ที่จบปริญญาตรีเรียนมานำกันนะครับ เอกรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองนะก็เลยเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดงานเพิ่นนะครับ ผมพ้อกันนะก็ถือว่า ก็ได้ถ่ายรูปคู่กับเพิ่นนะครับผมว่าพี่ทัศน์ถ่ายรูปคู่กันไม่ได้เจอกันนาน ก็ประมาณสิบปีไปแล้วบ่บ่ได้พ้อกันนะครับ ผมก็ ถ่ายรูปคู่กันแล้วก็เดี๋ยวไอ้ผมก็ถ่ายรูปก็คลิปนี้ไว้แค่นี้เดี๋ยวสิไปรับพอกันครับผมขอบคุณหลายครับผม